ปานาพระท่านว่าอย่าฆ่าสัตว์แต่คนบอกปัดว่าฉันน่ะฆ่าแต่ปลาเลี้ยงอาทินาอย่าเป็นขโมยคอยมองเมียงแต่เมื่อวานข้าวของเกลี้ยง เพราะถูกขโมยมันงัดบ้าน กาเมพระท่านว่าอย่ามัวผิดเมียผิดผัวหลงเมามัวสัมพันธ์มุสาอย่าพูดปดกันและกันแต่ที่เห็นในปัจจุบัน ไม่ค่อยถือกันแล้วละจ้า สุราเมพระท่านว่าอย่าดื่มเหล้าแต่คนชอบเมาว่าฉันดื่มเป็นระยะระยะ รับศีลจากสงฆ์พอลงกุฏิก็สละเวียงคืนไปให้พระ เอาเก็บไว้ใน คัมภีร์
ทุกวันนี้คนถือศีลห้ามีน้อยแต่คนรับศีลแบบเลื่อนลอยมีเยอะเหลือเกิน
มันต่างกันยังไงล่ะครับถือศีลกับการรับศีลแบบเลื่อนลอยอ่ะ
รับศีลแบบเลื่อนลอยคือคอยเอาปากว่าตามพระแล้วไม่ทำตามส่วนถือศีลคือปฏิบัติตามข้อห้ามของศีลนั้น
เป็นเช่นนั้นหรือครับ
ๆเป็นเช่นนี้ละโยมทุกวันนี้จึงมีคนส่วนน้อยรับศีลไว้ประดับใจแต่ส่วนใหญ่รับไว้เพียงประดับปากเหมือนคำโบราณว่ามือถือสากปากถือศีล
แสดงว่าคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
คนน่ะเหมือนกันส่วนใจและการกระทำนั้นเหมือนกันที่ไหนผ้าผืนเดียวกันยังต่างดอกผมงอกยังต่างวัยสวรรค์ยังต่างชั้นฝาแฝดนั้นยังต่างใจเพราะเหตุนี้การถือศีลฟังธรรมของแต่ละคนนั้นไซจึงลดหลั่นกันไปเป็นธรรมดาบางคนถือบางคนทิ้ง
แหมท่านอาจารย์เทศจับใจจริงๆ
ถ้าจับใจต่อไปทุกคนต้องตั้งจิตจะทำจะพูดจะคิดอย่าให้ผิดศีลธรรมเออนี่อาตมาก็พูดมาซะนานจนปากจะยานไปถึงก้นบาดาลอยู่แล้วที่มานั่งฟังกันเป็นแถวๆนะไม่มีใครคิดมาติดกันเทศให้พระกันบ้างหรือโยม
อ้าวลืมไปเลยเออนี่พวกเราทุกคนมามามาร่วมทำบุญกับท่านหน่อยเร็วร้อยสองร้อยก็ได้เอามาเร็วจะได้ถวายท่าน
ขออนุโมทนาในกุศลจิตของญาติโยมทุกคนอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนการทำบุญกุศลเป็นที่พึ่งของใจ ถ้าตายไปโดยที่ยังไม่ได้สร้างกุศลแล้ววิญญาณของตนจะได้พึ่งอะไร
สาธุ
อ้าวมานั่งจ้ออยู่นี่เองไอ้หมอนี่ชอบปลอมตัวเป็นพระหัตถ์พูดทำให้คนเลื่อมใสออกเรี่ยไรไปทั่วถูกจับไปกี่ทีก็ไม่มีเข็ดหลาบ
โทษจะทำไงได้แล้วเขาบอกว่าถึงเวลาจะอยู่ดีกินดีแต่รอมานานเป็นปีก็กลับกลายเป็นว่าหากินอะไรไม่ค่อยได้ทำอะไรก็มีแต่หนี้
เช้านี้ แปดโมงเรามาที่ ชมนกนางนวลแถวบางปู
ต้องตากหน้ามาทำเช่นนี้ก็เพราะหาอะไรดีๆยังไม่ได้
อ่านี่ชายทะเล ศูนย์แปดมาเที่ยวทะเลแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่ปลอมเป็นพระมาหลอกพวกเรานี่หว่า
<laughs> แต่ไม่เจอนกนางนวลเขาบอกมันไม่มาฤดูนี้ช่วงนี้
งั้นมามา มาเหยียบมามันซะให้พร้อมๆกันมา
ก็ ชมแต่
โธ่ไอ้พวกใจบาปบ้าบินพวกไม่มีศีลห้าเอะอะก็จะใช้แต่บาทานำหน้าก่อนเพิ่งจะสั่งจะสอนไปเม็บเม็บไม่มีจำ
ตัวนกนางนวลปลอมก็แล้วกันตัวที่เขาปั้นเอาไว้ นะตรงนั้นอันนี้
แน่
นี่หยุดพร่ำได้แล้วนะเราลาดยาวกำลังรอ
นี่นางนวล
<laughs> ดีจ่าสมน้ำหน้ามัน
จะไม่ให้อภัยอีกสักครั้งเพื่อกลับใจบ้างอีกสักทีจะไม่เมตตาปราณีกันบ้างหรือไงละโยม
แน่ สงสัยมาไม่แตกซะก่อนไม่เลิกอ่อนนะไอ้เนี่ย
อาตมาลาละ
นี่ลาดยาวอยู่ทางนี้
อ้าวเวรแท้ๆ
ใจดำไม่รู้ศีลธรรมไปไหนหมด บางคนเหี้ยมโหดฆ่าทั้งพระปล้นทั้งชี เสียนพระตัดไปขายได้เงินดีพวกเลยตัดกันปนปี ไม่มีปราณีกันบ้างหรือโยมไม่มีปราณีกันบ้างหรือโยมไม่มีปราณีกันบ้างหรือโยม